การแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin League สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ครับ ชยพัฒน์ศรีรัตน์ สรัญพัฒน์ศรีรัตน์ ณัฐพงษ์ฟักสุวรรณกฤษคู่ควรศิรภพสะอาดเอี่ยม เริ่มเกมการแข่งขันครับ สมุทรสงครามซิตี้ครับในชุดสีฟ้าครับ ทีมเยือนเปิดฉากบุกก่อนจากขวาไปซ้ายจากทางหน้าจอนะครับ ด้านหลังของ คาโยดาซิวานะครับ โดนบีบพื้นที่แต่จ่ายลอดขาหลุดมาได้ ทำชิง หนึ่งสอง แล้วพาบอลขึ้นมาทางด้านขวาครับ บีบพื้นที่แต่จ่ายเข้ามาด้านในได้ครับเก็บบอลตรงกลางเดียโก้เปเรราเปลี่ยนแกนออกไปครับชัยยุทธ แล้วได้ยิงไกลลูกนี้เสียบ บอลพุ่งเข้าหามุมก็จริงแต่ว่าสุรศักดิ์ครับล้มตัวขวาติดมือไว้ได้ของ สมุทรสงครามถึงหกคนด้วยกันนะครับ สร้างความกดดันแล้วนี่ครับเข้าไปบีบแย่งมาจนได้แล้วเดียวโก้แต่ผ่านไปได้แล้วแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูโดนซ้ำอีกทีนึงข้ามคานครับ ที่เดชฤทธิ์ ย้อนหลังกลับไปครับ มาตั้งที่ศิรภพ ภาคภูมิวางยาวเข้ามาในเขตโทษดูดบอลลงแต่ว่าเหลี่ยมไม่มียกไปสุดเส้นหลังได้แล้วได้ซ้ำลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้นนำครับหนึ่งต่อศูนย์จากเอลซันฮอยครับนาทีที่ห้าก็ทำประตูได้ครับเอลซันฮอย
ประตูแรกของสมุทรสงครามซิตี้ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เอลตันฮอย
หนึ่งศูนย์ครับ ทีมเยือนบุกมานำจนได้ครับ นี่ครับจังหวะทิ้งยาวมาจับบอลแรกเหมือนไม่ดีแต่ว่าลูกนี้ถือว่า พลิกมาได้สวยนะครับไต่เส้นหลังมาจนได้ วางยาวมาแล้วลูกนี้กฤษชนนท์ครับ ผิวผ่านอามัดไปได้ครับแล้วก็หลุดมาการตัดสินใจในแต่ละจังหวะครับ วันนี้ถือว่า ช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีทิ้งมาให้ปาสกาลแล้วหลุดไปแล้วครับผ่านดูตรามาแล้วปาสกาลได้ยิงลูกนี้ สองศูนย์ ครับ นาทีที่หกสิบสามครับปาสกาลโอซิโอมาครับ บวกให้ทีมเยือนหนีห่างออกไปแล้ว นี่ก็ทำประตูสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับปาสกาลโอซิโอมาครับกฤษกรกระสายเงิน ยืนกระสับกระส่ายเลยครับตอนนี้ นอกจากจะยังทวงประตูตีไข่แตกไม่ได้แล้วยังมาเสียประตูเพิ่มอีก ตอนนี้ยิงงานหนักเข้าไปใหญ่แล้วได้ซัดมาลูกนี้ก็ยัง หาช่องไม่เจอครับแต่ว่าเงยบอลยาวขึ้นมาข้างหน้าเลยครับมุตซี มุตซีตอกส้นมากลับมาที่ประสิทธิ์ดึงจังหวะได้สวย เปิดเข้าไปแล้วพยายามจะดีดแล้วดิโอโก้ได้ยิงลูกนี้ตีไข่แตกจนได้ครับนาทีที่แปดสิบห้า โอ้โห หนึ่งต่อสองครับจุดประกายความหวังเลยครับดิโอโก้ ยิง สมุทรสงครามไปสามประตูแล้วนะครับถ้านับรวมเมืองไทยครับด้วยเนี่ยครับเปิดเข้าไปแล้วบอล ผ่านทางกล้องนิธิชัยมาก็จริงแต่สุดท้ายเลยมาถึงเดียวโก้ครับ พักลูกนี้แล้วก็ดีดสวนตัวสุรศักดิ์เข้าไปครับ จับบอลยาวเกินไปโอ้โหบอลเข้าทางโอ้โหเสียบอลง่ายๆครับ สมุทรสาคร บอลอยู่ที่ปราดปรีชาหยอดข้ามมาแล้วถึงด้วยแตะเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห สองนาทีสองประตูครับนาทีที่แปดสิบหก โอ้โห แล้วเป็น super sub ครับมุดดาซีเจเดง โอ้โห ลงมาตัวที่เด็ดเลยครับ จับบอลลงแล้วยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับสองนาทีสองประตู โอ้โหปาสกาล ปาสกาลโอซิโอมา เหลียงจี้มา ธนวินฉีกออกมารับบอลด้านข้างแล้วให้มาตรงกลางแล้วได้ปั่นลูกนี้บนชาติโอ้โห ยิงลูกนี้สุดสวยครับโอ้โหตัวสำรองครับ นาทีสุดท้ายของการทดเจ็บครับเก้าสิบบวกหก โอ้โหบุญญชาติครับ ยิงจังหวะแบบนี้นี่ไม่เหลือเวลาให้สมุทรสาครซิตี้ได้แก้ตัวเลยนะครับ อือหือ แล้วก็เป็นประตูแรกของบุญญชาติในฤดูกาลนี้ด้วยครับ นี่ครับธนวินให้มาตรงกลางให้กลับเข้ามา เปิดโด่งเข้าไปอีกทีนึงแต่ว่าบอลลึกครับโอ้โห กอดบอลแน่นเลยครับสุรศักดิ์ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ สมุทรสงครามล้างตาได้สำเร็จครับจากที่แพ้ทั้งไปทั้งกลับเสียสถิติไร้พ่ายจนได้ครับ ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ธนบุรียูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นนะครับทีมจ่าฝูงที่ยังไร้พ่ายครับในโซนภาคตะวันตกครับ